หลังจากเสร็จภารกิจงานเกษตรนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ได้เวลาเดินทางกลับชลบุรีแล้วครับ ภารกิจ ปลูก ยางนาและก็ลงเชื้อเห็ดละโงก นะครับ เสริม เยอะเลยครับ ประมาณสัก150 กว่าต้นนะครับลงเชื้อเห็ดละโงก เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี ผลิตภัณฑ์จากโคกหนองนาติดไม้ติดมือ นะครับ ไปฝาก ญาติๆที่ชลบุรีครับผมไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ กิมซุง แล้วก็ปลานะครับที่ได้จากการใส่เบ็ดในคลองไส้ไก่โคกหนองนา นะครับ
แม่นบอกกลับมาแล้วเหรอ มันเป็นธรรมชาตินะเนี่ย ธรรมชาติมันต้องมีเสียงนกเสียงกา
ภารกิจ เกษตรในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นการปลูก
ไป
หน่อไม้กิมซุงริมคลอง นะครับ เพื่อที่จะ ป้องกัน
อย่า
น้ำในคลองเซาะนะครับ แล้วก็ไว้
อ๋อหมายความว่าคือต้องการรอคนออกก่อนรอคนเดินออก
ปลูกไว้ เป็น ไม้กิมซุงในฤดูแล้ง นะครับ เพื่อที่จะลดน้ำแล้วก็แตกหน่อ เป็น ผลิตภัณฑ์โคกหนองนาขายในฤดูแล้งหรือไม้กิมซุงนอกฤดูนะครับ อีกภารกิจหนึ่งก็จะเป็นการ ดำนา
โอ้
ลงทรายในบ่อกบนะครับ เพื่อที่จะให้ ปลาและก็กบได้อาศัยกอข้าว นะครับ ในช่วงหน้าฝนนี่แหละ นะครับ ก็จะเป็นภารกิจหนึ่ง ในช่วง กลางเดือนกรกฎาคมนะครับของ กิจกรรมเกษตรโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม นะครับ เดินทางแล้วนี่ <laughs> เดินทางแล้ว